รู้สึกว่าจะวางได้แค่นี้นะ <laughs> ทำไมบนหลังคามันวางได้นิดเดียวเองเนี่ย เอาของวางได้หรือเปล่าเนี่ย มันก็เอาของวางไม่ได้นะ เราไม่เห็นว่าเอาของวางได้เลยอันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะวางไม้ได้แต่เราก็วางของข้างบนไม่ได้อยู่ดีนะ หรือว่าต้องใช้ของเล็กๆ ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ วางอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรถ้างั้นเราไม่วางก็ได้ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ranch Simulator part ที่ 7 กันแล้ว อันนี้เอาออกดีกว่านะ รู้สึกว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี <laughs> เก็บไปเหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็อันนี้ข้าวโอเค เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยมีคนดูแนะนำให้เราสร้างบ่อน้ำแล้วก็กังหันลมนะ บ่อน้ำจะทำให้เราเติมน้ำฟรีๆ นี่ไงอันนี้บ่อน้ำนะ ต้องใช้คอนกรีต50 แล้วก็ไม้ plank 6 อันนะ แล้วก็มีกังหันลมด้วยมีอันนี้ด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นที่เติมอาหารนะอันนี้หรือว่าให้เราเติมเข้าไปในนี้หรอ แล้วก็อาหารมันจะเติม auto ใช่ไหม แล้วก็อันนี้กังหันลม กังหันลมนี่เหมือนจะเอาไว้เติมน้ำนะ แต่มันใช้เหล็ก150เลยอะ ใช้เหล็กเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> ใช้เหล็ก150มันก็1,500เลยนะ 1,500 บาทเลยอะแล้วก็อันนี้ใช้เหล็ก125ใช้เยอะจัง รู้สึกว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ ตังค์ไม่ค่อยมีอะแต่บ่อน้ำน่าจะทำได้อยู่นะ ใช้คอนกรีตแค่50เอง เดี๋ยวเราสร้างบ่อน้ำไว้ข้างหลังนี้ดีกว่านะ บ่อน้ำเอาไว้ตรงนี้เลยจะได้ตักง่ายๆหน่อย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ใช้ไม้6แล้วก็คอนกรีต50เดี๋ยวเราต้องไปหาตังค์สงสัยต้องไปรับจ้างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วโอเค แล้วก็ต้องไปซื้อคอนกรีต50อัน เดี๋ยวเราต้องไปรับจ้างแล้วแหละตอนนี้ตังค์ไม่ค่อยมีแล้ว เรายังไม่ฆ่าหมูนะ เพราะว่าหมูนี่เราจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เราต้องรอให้ลูกมันโตเราถึงจะเชือดได้ อันนี้อ่ะวางไว้ แล้วก็มาอันนี้วางไว้ปุ๊บโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เราไปรับจ้างดีกว่า <laughs> เราไปรับจ้างสักหน่อยดีกว่านะ ไปหาเงินแล้วตอนนี้ มันมีจุดที่เรายังไม่ได้ไปก็คือตรงนี้นะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมี NPC อยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปรับ quest ตรงนี้ดีกว่า เพื่อเป็น quest ล่าสมบัติด้วย ต้องไปหาเงินเข้ากระเป๋าหน่อย ตอนนี้จน <laughs> รวยได้ part เดียวกลับมาจนเหมือนเดิมเลยเนี่ย <laughs> เราสร้างเล้าไก่ใหม่ไปไง มันก็เลยจนเนี่ย แบบเล้าไก่อันใหม่นี่มันโคตรจะแพงเลยนะ ป้าครับมี quest เก็บขยะให้ผมอีกหรือเปล่า ผมอยากจะทำ quest หน่อยนะ ป้ามี quest อะไรคนนี้ quest ล่าจิ้งจอกก็ได้นะ เอ้ยนี่ไง quest ล่าจิ้งจอก โอเครับมาเลย <laughs> ผมไปล่าให้นะครับ ตอนนี้ต้องการเงินนู่นๆตรงนั้นจิ้งจอก2ตัว เดี๋ยวผมจัดการจิ้งจอก2ตัวนี้ให้ นี่เดินมาแล้ว เดินมาหาปืน เอ้ย โอ้โหวิ่งหนี วิ่งหนีไปไหนกันเล่า มันรู้ว่าเรามีปืน จะไปไหนกันเรียบร้อย1ตัว อีก1ตัว โอเคเรียบร้อย ล่าจิ้งจอกเรียบร้อยครับป้า <laughs> ผมต้องการเงินนะตอนนี้ร้อนเงินมาก แต่อีก quest น่าจะทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องการเนื้อหมูอะตอนนี้เราไม่มีเนื้อหมูเลยนะ นี่เดี๋ยวเราส่ง quest นี้ก่อน ได้ตังค์200ขอบคุณมากครับ <laughs> ตอนนี้ต้องการเงินแล้วตังค์ไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวเราไปเก็บเนื้อด้วย ไหนๆก็ยิงแล้ว ขอเนื้อเอามาขายก็ยังดีนะ อันนี้เก็บมา4ชิ้น โอเคเรียบร้อย ไปเราไปต่อ เราไปบ้านนี้ต่อนะ บ้านนี้มี NPC อยู่ นี่ไงที่นี่ฟาร์มโคตรใหญ่เลย รู้สึกว่าที่นี่เดี๋ยวเดือนกันยาจะมีอัปเดตมานะ อัปเดตให้เราแบบปลูกพืชได้ด้วยที่นี่อ่ะ มีปลูกพืชมานี่น่าจะสนุกน่าดูเลยนะ แต่ต้องรอเดือนกันยาเนี่ย <laughs> นานเลยนะก็จะมีอัปเดตมาเนี่ย นี่ quest อะไรอ่ะ ทำลายของเหรอ อ๋อ quest ให้เรารื้อของอีกแล้วนะ ให้เราทำลายชิ้นส่วนที่นี่ 21 ชิ้น อันนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้ หมายถึงอันนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงอันนี้ นี่เดี๋ยวผมรื้อฟาร์มให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรารื้อให้เดี๋ยวเรารื้อให้ งานรื้อถอนนี่ผมถนัดอยู่แล้วรื้อให้หมดเอาเงินเอาเงินขอตังค์สัก200-300นะครับค่าจ้าง <laughs> อันนี้ปึ๊บแล้วก็พื้นปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับเสร็จ quest เรียบร้อยผมขอตังค์หน่อยครับได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยน่าจะ200นะ ได้เท่าไหร่ เอ้าได้ quest ใหม่เฉยเลย <laughs> โอเคได้เท่าไหร่อ่ะอุ้ย400เลยได้ตังค์เยอะมากเลยนะ แล้วก็ trailer delivery อันนี้เราว่าต้องส่งของยากแน่เลยอะแล้วก็นี่เรารับ quest มานะคือให้เราไปหาไม้มาให้64แผ่นอะไม้เยอะจังเลยอะ <laughs> หาไม้เยอะมากเอ้ยแล้วก็ quest นี้ quest ล่าสมบัตินะรับมาเลยแล้วกัน quest ล่าสมบัติต้องการมีดแล้วก็หมวก ไม่บอกด้วยนะว่าสมบัติอยู่ที่ไหนอะส่วนใหญ่ quest มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะสมบัติอยู่แถวนี้หรือเปล่า ปกติรับ quest มามันจะอยู่ใกล้ๆนะ สมบัติสมบัติ <laughs> มีไหมเนี่ยวิ่งหาสมบัติเหรออันนี้เหรออันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยอันนี้ลอยเฉยเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเราจะไม่เจอสมบัติไม่มีสมบัตินะแต่มี quest ตัดไม้เนี่ยเราควรจะตัดไม้มาให้นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องตัดไม้มาให้64แผ่นเลยนะเนี่ยแต่ว่าสมบัติมันต้องไปหาที่อื่นแน่เลยตาม map อะเดี๋ยวเราน่าจะต้องตัดไม้มาส่ง quest ก่อนน่าจะได้ตังค์เยอะนะเนี่ย quest ตัดไม้64แผ่นเนี่ยต้องการไม้โคตรเยอะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปตัดไม้ให้ก่อนละกัน <laughs> กลับบ้านไปตัดไม้ให้ ตรงนี้นี่ lag มากเลยนะเนี่ยข้าวโพดเยอะ <laughs> ข้าวโพดเยอะแล้ว lag เลยเดี๋ยวเราจะซื้อคอนกรีตด้วยนี่นา เดี๋ยวเราต้องแวะไปซื้อคอนกรีตมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยมีตังค์600น่าจะซื้อพออยู่นะ เอ้าถึงพอดีเลย <laughs> ถึง hardware store พอดีเลยนะทีนี้เราก็จะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อน้ำแล้วนะอันนี้ปิดประตูให้ด้วย <laughs> ปิดประตูให้ครับแล้วก็อันนี้คอนกรีตเอาไปด้วยไปเดี๋ยวเรากลับไปสร้างบ่อน้ำแล้วก็ไปตัดไม้เจอเนื้อเจอเนื้อ เจอกวางจากไกลๆอุ้ยหลายตัวด้วย3ตัวเลยเหรอเหมือนจะมี3ตัวเลยนะเนี่ย จะไปไหนเราจะไปไหนนี่ตัวนี้ อีไม่โดน ไปไหนไปไหนนี่ไง3ตัวเลย3ตัวเลยโคตรเยอะ ตรงนี้นี่กวางเยอะเลย <laughs> เจอกวางเพียบเลยนะเนี่ยกำลังต้องการเงินพอดีเลย ขอเนื้อหน่อยนะครับนี่เก็บมาเอากดผิดกดผิดกำลังร้อนเงินอยู่เลยตอนนี้ <laughs> ช่วงร้อนเงินอยู่พอดีเลยเนี่ยมีกวางให้มา3ตัวเฉยเลยอยู่ๆก็มีลาบลอยมาอันนี้เก็บไปให้หมดเลยอะ เก็บโอเคปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูเบอร์เกอร์เอ้ยตรงนู้นมีตัวหนึ่งโอ้โหกวางเยอะกวางเยอะเอ้ยหมาป่าด้วยโอ้โหเจอเยอะเลย <laughs> อย่างนี้ต้องไปล่าแล้วแหละเจอกวางเจอหมาป่าครบเลยเนี่ยตรงนี้ วางกระติกไว้ก่อน ขอ1นัดครับขอ1นัดตัวนี้ มาแล้วโอเคเรียบร้อยปืนเราลูกหมดแล้วเนี่ยเหลือ3ลูกเท่านั้น3ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ อันนี้เก็บมาที่เต็มยังเนี่ย ที่น่าจะเต็มแล้วนะคิดว่าเต็มไหมนี่ไงเต็มแล้วจริงด้วยเดี๋ยวเนื้อมาขายเลยแล้วกันนะอันนี้ตรงนี้พอดีเลย <laughs> มาพอดีเลยครับ วันนี้เขาต้องการไส้กรอกไก่นะแล้วก็ pork meatball แล้วมีไส้กรอกไก่อยู่อันหนึ่งนะแต่มันคูณแค่ 1.3 เองอะไม่ขายแล้วกันนะเราขายอันนี้ดีกว่านี่180 บาทขายไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บมาอีก2ชิ้นที่พื้น อันนี้เก็บมาแล้วก็อันนี้อ่ะเก็บมาโอเคเดี๋ยวเราจะรอวันที่เขารับซื้อไข่ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เรามีไข่โคตรเยอะแล้วเนี่ย อันนี้ขายให้ อ่ะโอเคเรียบร้อยเริ่มกลับมามีตังค์แล้วตอนนี้ <laughs> กลับมามีตังค์เพราะเจอกวางเนี่ยรถเราอ่ะ อ๋อรถเราอยู่นี่ไปขับรถกลับบ้านดีกว่าต้องไปตัดไม้อย่างเยอะเลย64แผ่นนี้คือแบบตัดประมาณแบบ30ต้นได้เลยนะเนี่ยเกมนี้รู้สึกว่าเวลาเราเลื่อยมามันได้แค่2แผ่นเองนะ อุ้ยด้านขวาเจออีกหนึ่งตัว เจออีกหนึ่งตัวครับไปไหนเราไปไหนโอ้โหวันนี้เจอกวางเยอะเฉยเลย <laughs> มันรู้ว่าเราต้องการเงินอ่ะเก็บมาเก็บไปให้หมดอันนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยจะกลับไปตัดไม้ก็เจอกวางโคตรเยอะเลยเนี่ยนี่ถ้าเรารวยนี่เราไม่ล่าแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้จน <laughs> แต่ตอนนี้เราจนมากเลยไงเราก็เลยต้องล่าสัตว์อยู่แต่ตอนนี้ขอกลับมาตัดไม้ก่อนละกัน อันนี้เดี๋ยวเรากลับมาสร้างบ่อน้ำก่อนอันนี้เอามาเติมปุ๊บโอเคเรียบร้อย ทางนี้น่าจะต้องใช้อันนี้เติม แล้วมันต้องค่อยๆเติมทีละอันแล้วเนี่ยโอ้โหเติมโคตรนาน <laughs> อย่างนี้นี่เติมนานเลยนะเนี่ย เราต้องกดขึ้นมาอีกนะหมุนยังไงเนี่ย หมุนไม่เห็นได้เลยอะ ทำไมมันหมุนยากจังอะ <laughs> เฮ้ยมันหมุนยากจังอะเนี้ย โอ้หมุนยากยากเลยเฮ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้วโอเคนี่ไงได้แล้วโอ้โหหมุนยากมาก <laughs> บ่อน้ำนี่หมุนยากจริงอันนี้เติมน้ำก่อน ปึ๊บเติมเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ เติมให้หมดเติมให้หมดทุกจุดอันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วทำไมไข่มันมาฟักตรงนี้เต็มเลยเนี่ย เอ้ยไม่ไปฟักกันข้างในอะ <laughs> มาฟักอะไรข้างนอกกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันยืนบักอะไรตรงนี้เต็มเลยอะ <laughs> ไก่ติดบั๊กนะเนี่ยหรือว่าไข่มันอยู่ตรงนี้มันก็เลยติดบั๊กเนี่ยอันนี้อะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้นะไปตัดไม้64แผ่นเนี่ย เดี๋ยวเราตัดแถวๆนี้แล้วกันแถวๆนี้ไม้เยอะดีนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ต้นไม้เยอะเลยตัดตรงนี้ดีกว่า ตัดเยอะเหมือน part ที่แล้วเลย <laughs> แต่ part ที่แล้วใช้เยอะกว่านะ part ที่แล้วใช้ต้อง100แผ่น part ที่แล้วใช้เยอะมาก อันนี้อ่ะตัดให้หมด
5 minutes later.
ตัดไม้กันจนมืดเลยเนี่ย ได้ไม้มาเยอะแล้วนะตอนนี้คิดว่าน่าจะยังไม่พอนะมันน่าจะต้องใช้ประมาณ32ท่อนเนี่ยเพราะว่าท่อนหนึ่งก็ประมาณ2แผ่นต้องใช้32ท่อนแน่เดี๋ยวเราเข้าไปนอนก่อนดีกว่าตอนนี้มันมืดแล้วตัดไม้จนมืดค่ำเลยเดี๋ยวเราลองเอาไส้กรอกไปตากในบ้านก่อนดีกว่าอันนี้ไส้กรอกนี่หยิบมาลองตากหน่อยมีคนบอกว่าในบ้านเราตากไส้กรอกได้นะมันจะตากได้ในห้องเก็บของนะที่เราเคยเปิดดูเนี่ยอันนี้ นี่ไงตากได้คือถ้าตากแล้วมันราคาแพงขึ้นหรอ น่าจะใช่แต่มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้านอนก่อนดีกว่ามันมืดแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเคนี่ตื่นเช้ามาแล้วไส้กรอกนี้ตากนานหรือเปล่าเนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ย ขึ้น 2% แล้วโอเคเร็วอยู่นะ คือตอนนี้ไปเลื่อยไม้ก่อนนี่เวลาเรามาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าแหลกนะเนี่ย <laughs> สงสัยไก่เยอะจริง <laughs> ไก่เยอะจนแหลกเลยเนี่ยอันนี้อ่ะเติมเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเชือดไก่ทิ้งบ้างแล้วนะเพราะว่าตรงนี้ FPS ตกเลยเนี่ย <laughs> ไก่มันเยอะเกินอ่ะไก่มันเยอะจนแหลกเลยนะ น่าจะมีเกิน30ตัวแล้วมั้งเนี่ยไก่เราอะเยอะแบบสุดๆแต่ไก่เราเนี่ยเดี๋ยวเราเชือดทิ้งบ้างดีกว่านะอันนี้ได้ไม้มาแล้วเนี่ยถึงไหมเนี่ยมันต้องใช้ทั้งหมด8กองอะ เฮ้ยถึงพอดีปะเนี่ยอันนี้ครบ8ปะเนี่ย อ๋อขาด1แผ่นนะนี่เราตัดมาได้พอดีเป๊ะมาก <laughs> ขาดแค่ท่อนเดียวนะอันนี้เลื่อยไปโอเคแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาไม้ไปส่งเอาไว้หลังรถเลยละกันอันนี้ นี่โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไม้ไปส่งก่อนละกันนะเอาไม้ไปส่งให้คุณลุงก่อนคุณลุงจะได้ให้ตังค์เราเยอะๆ <laughs> เราจะได้ตังค์เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเนี่ยน่าจะได้หลายบาทอยู่นะน่าจะได้เกิน400อ่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไม้นี้ไปขายมันน่าจะได้แพงอยู่นะเราก็ต้องแบบได้คุ้มค่าราคาหน่อยเดี๋ยวเราแวะดูที่นี่ก่อนดีกว่าต้องการอะไรครับวันนี้เขาต้องการเอ้ยนี่ไงต้องการเนื้อสัตว์ป่า โอ้แล้วเราก็ขายไปแล้วด้วยดิต้องการ 1.9 เลยนะเนี่ย เนื้อสัตว์ป่าโคตรแพงเลยวันนี้คูณ 1.9 ต้องล่าเอามาขายแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเราต้องล่าเอามาขายแล้วนะ อุ้ยนั่นไงเจอหมีเจอหมีเอ้ยแต่กระสุนเราจะพอไหมอะเอ้ยไม่น่าพอดิกระสุนเรามี2นัดอะไว้ก่อนนะไว้ก่อนเอ้ยอย่าไล่เรานะ วิ่งไล่ไปเนี่ยโอเคไม่วิ่งไล่เรานะ <laughs> ตกใจนึกว่าวิ่งไล่เราแถวนี้หมีเยอะหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับมาตรงนี้นะเจอหมีเนี่ยเดี๋ยวไม้ไปส่งให้ลุงก่อนละกันลุงครับผมเอาไม้มาให้แล้วให้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ขี้เกียจแบกลงไปเองอะเออนี่ไงให้ได้ได้ไหมเอ้าขาด1แผ่นเหรอ เอ้าดันขาด1แผ่นเฉยเลย โอ้โหแบกมาตั้งไกล <laughs> แบกมาตั้งไกลดันขาด1แผ่นเฉยเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาอีกแผ่นเนี่ยโอ้โหแบกมาตั้งไกล เดี๋ยวไปซื้อกระสุนปืนก่อนละกันนะที่ General Store นี่กลับไปซื้อกระสุนปืนก่อนด้วย สวัสดีหมีชนหน่อยอุ้ยชนได้ด้วย <laughs> ชนกระเด้งเลยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวกลับมาเราเจอกันแน่หมีตัวนี้เราขอไปซื้อกระสุนปืนก่อนกลัว2นัดมันจะไม่พอไงถ้า2นัดยิงไม่ตายอาจจะเป็นเราเองที่ตายนะ ขอซื้อกระสุนหน่อยครับซื้อไปเยอะๆเลยก็ได้มั้งเนี่ย ซื้อไปสัก2แพ็คไหม2แพ็คก็ได้นะแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วซื้ออาหารด้วยแล้วกัน ซื้ออาหารสัก4อันนี่โอเคเช็คเอาท์มาเรียบร้อย กระสุนปืนด้วยเนี่ยอันนี้อ่ะเก็บมาให้หมด เรียบร้อยแล้วก็ไปบ้านตัดไม้เพิ่ม1แผ่นด้วยเนี่ยกลับมาตั้งไกลเพื่อเอาไม้แผ่นเดียว <laughs> กลับมาตั้งไกลแล้วเนี่ยนี่ไงมีแผ่นนี้เหลืออยู่เนี่ยกลับมาตั้งไกลเนี่ยอ่ะวางไว้ตรงนี้เพิ่มโอเคเรียบร้อยแล้วก็กระติกด้วยนี่อันนี้เดี๋ยวเอาเนื้อไปขายนะวันนี้เนื้อราคาขึ้นเนื้อสัตว์ป่าราคาขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวไม้ไปส่งแล้วก็ไปล่าหมีตัวเมื่อกี้ที่เราเจอนะ สวัสดีหมีเราขอยิงหน่อยนะ อุ้ย2นัดตาย <laughs> ตกใจนึกว่ามันจะวิ่งใส่แล้วเนี่ย ขอเนื้อหน่อยนะครับขอเนื้อหน่อยนี่โอเคได้เพิ่มมาอีก4ชิ้น มีอีกไหมเนี่ยแถวนี้น่าจะมีหมีเยอะนะข้างบนภูเขาเนี้ยน่าจะเป็นที่อยู่ของหมีนะตรงนี้ แต่ขอไปส่งไม้ให้ลุงก่อน ลุงครับผมเอาไม้มาส่งให้แล้วเมื่อกี้ขาดแผ่นหนึ่ง <laughs> ลุงบอกขาดแผ่นหนึ่งไม่ให้ตังค์นะได้ตังค์เท่าไหร่มาดูกันอันนี้ อุ้ย250เองอะ ลุง มันน้อยจังอะ <laughs> ลุงให้ตังค์น้อยจังอะ น้อยมากเลยอะเนี่ยอันนี้ quest อะไรอะให้ขนแก๊สเหรอแล้วเราต้องมีรถเทรลเลอร์หรือเปล่าเนี่ยลองรับมาดูแล้วกันนะ ว่าให้ขนเทรลเลอร์น้ำมันจาก gas station มานะ อันใหญ่ไหมเนี่ยรถเราขนได้หรือเปล่าอะ <laughs> รถเรามันขนได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองขับรถไปดูแล้วกันว่ามันขนได้หรือเปล่านะระหว่างทางถ้าเจอหมีเดี๋ยวเราล่าด้วยเนี่ยเราต้องการเนื้อวันนี้เนื้อมันคูณเยอะมีหมีหรือเปล่าแถวนี้ มีสักตัว เหมือนจะไม่มีเหมือนจะโล่งๆนะแต่แถวนี้มันชอบมีเราจำได้ มีสักตัวไหม ทำไมครั้งนี้มันเงียบจัง <laughs> เฮ้ยได้ไงเจอแล้วมีกวางหนึ่งตัวตรงนั้นมันจะเจอ2ตัวตรงนี้ด้วยเหรออันนี้ไงตรงนี้ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งจะไปไหนเอ้ายิงไม่โดน จะไปไหนเล่าโอเคเรียบร้อยก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ นู่นนู่นตรงนู้นโอ้โหไปโคตรไกลเลยจะไปไหนเล่าตัวนั้นอย่าวิ่งหนีนะ นี่หนึ่งนัดเท่านั้นโอเคเรียบร้อย จอดรถจอดรถจะวิ่ง ไปไหนเล่าโดนไหมโอเคเรียบร้อย <laughs> ยังแม่นอยู่ครับยังแม่นอยู่เห็นอีกตัวหนึ่ง จะไปไหนนะตัวนั้นน่ะจะหนีไปไหน นี่โอเคเรียบร้อย <laughs> เจอเยอะจังเลยเนี่ยแต่ก็ดีแล้ววันนี้มันคูณเยอะ อันนี้แล้วก็อันนี้โอเคเรียบร้อยจะถึง gas station ไหมวันนี้ <laughs> ขับรถเจอกวางระหว่างทางเนี่ยถึงสักที gas station <laughs> แวะยิงกวางไปตั้งเยอะเนี่ยอันนู้นปะนะ trailer สีแดงนั่นปะนะ อันนี้เหรอ แล้วมันติดยังไงอะ น่าจะอันนี้แหละนะสีมันสดมากเลยอะ <laughs> สีโคตรสด กดได้เหรอกด R เหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่น่าใช่ ต้องถอยรถเข้าไปติดหรือเปล่าอะ ได้ไหม เอาไม่เห็นได้เลย อาจจะต้องใช้รถคันใหญ่ก็ได้นะตอนนี้มันไม่เห็นติดได้เลยอะเนี่ย โอเคถ้าเชื่อมไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็แวะมาแล้วเติมน้ำมันก่อนดีกว่าไหนๆเราก็แวะมาแล้วขอเติมน้ำมันหน่อยน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ เติมน้ำมันเต็มถังก่อนแล้วก็อันนี้น้ำมันเติมเข้าไปปุ๊บโอเคเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปขายเนื้อก่อนดีกว่านะตอนนี้ไปเบสเบอร์เกอร์ก่อนไปขายเนื้อ ผมเอาเนื้อมาขายแล้ววันนี้นี่ขายได้ 1.9 เลยนะ 1.9 บอกเลยว่ารวย 300 ยังรวย <laughs> 600 1,200 แล้วตอนนี้ตังค์เรามีเยอะแล้วนะไม้ขายได้2 บาทเองเหรอเนี่ยทำไมไม้ขายได้ถูกจังโอเคนี่รวยเลย <laughs> ได้ตังค์มาตั้ง600กว่าบาทบอกเลยว่าตอนนี้มีตังค์ 1,200 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราแวะไปดูรถหน่อยดีกว่านะเพื่อมันต้องใช้รถคันอื่นในการขนไอ้เทรลเลอร์น้ำมันเนี่ยขอดูรถหน่อยครับมีรถอะไรขายราคาถูกไหมเนี่ย <laughs> มีรถราคาถูกๆหน่อยไหมแบบราคาไม่ถึงพันนะมีหรือเปล่ารถอะ อยากจะซื้อรถอ๋อต้องกดที่คอมพิวเตอร์โอเคกดที่คอมพิวเตอร์เพื่อซื้อรถแค่คันแรกก็800แล้วอะ <laughs> แล้วแบบคันนี้โอ้โห 1,600 500เอ้ยคันนี้800เองอะขนหมูได้2ตัวกับหมูกับวัวแต่รถคันแรกเรามันขนวัวไม่ได้นะคันเมื่อกี้ขนวัวได้อยู่ปิกอัพนี่น่าจะเป็นกระบะนะแต่ราคา 1,600 เนี่ย แล้วไอ้เทรลเลอร์น้ำมันนี่มันขนยังไงเนี่ยแต่ตอนนี้มืดแล้วกลับบ้านก่อนแล้วกันขอกลับบ้านก่อนนะครับอาจจะต้องไปซื้อของที่แบบเอาไว้เชื่อมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแบบเอาเชือกมาผูกกันอะไรอย่างงี้จะได้ต่อกันได้นะต้องลองไปดูที่ hardware store กลับบ้านเข้านอนก่อนมืดเกินไปแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเนื้อเราตากเสร็จหรือยังอ่ะ อุ้ย 100% แล้ว 100% แล้วน่าจะแพงอยู่นะแต่ขอไปนอนก่อน <laughs> มืดเกินไปแล้วเนี่ยเปิดไฟหน่อยนะบ้านเราเนี่ยไฟอยู่ไหนเนี่ย หาไฟไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยนี่ไงโอเคเจอแล้วเปิดไฟหน่อย <laughs> จะได้สว่างสว่างหน่อยนะแล้วก็นอนเลยแล้วกันเอาอันนี้มาเก็บก่อนนี่เอาเก็บไปนี่โคตรแหลกเลยเนี่ยมาแถวนี้ <laughs> มาแถวนี้แล้วโคตรแหลกเดี๋ยวเราเชือดไก่ดีกว่านะ ตัวไหนจะไปกับเราดีเอาตัวเมียไปแล้วกันนะตัวเมียตัวนี้ไป <laughs> เอาไปทีละตัวเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องไปเป็นนักเก็ตแล้วแหละ <laughs> ต้องกลายไปเป็นนักเก็ตแล้ว แล้วก็ตรงนี้เห็นไก่ปีนถังเนี่ยปีนไม่หยุดเลยไปแล้วกัน <laughs> ปีนไม่หยุดงั้นไปกับเราเลยไปเป็นนักเก็ตนี่อยู่2ตัวแล้วมันมีเยอะเกินไปนะเราสงสัยว่าไข่พวกนี้มันคือไข่ที่มีเชื้อหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเราคิดว่าใช่แล้วแหละ <laughs> ไข่ที่มีเชื้อน่าจะอยู่ข้างนอกนะส่วนไข่ที่ไม่มีเชื้อน่าจะอยู่ข้างในตัวนี้จิกเราเอาไปด้วยเลยแล้วกัน <laughs> จิกเราใช่ไหมเอาไปด้วยเลยส่วนไข่ที่อยู่ข้างในน่าจะเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อนะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะแยกไว้ให้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คือมันมาฟักไข่ตรงนี้แล้วแบบจับทีไรมันมีเชื้อตลอดเลยไงเราก็เลยคิดว่ามันแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวอันนี้เอาใส่เลยละกันเอ้ยมีเชื้อเอ้ยมันมีเชื้ออ๋อตรงนี้ก็มีเชื้อนะ มีเชื้อวางไว้ข้างนอกไม่อย่าจิกเราจิกเราใช่ไหมไปด้วยเลย <laughs> จิกเรางั้นไปด้วยเลยแล้วกัน4ตัวนี้เอาไปให้หมดเอาไป6ตัวนะนี่6ตัวนี้ไปกับเราไปเป็นนักเก็ต เดี๋ยวพาไปบ้านเดี๋ยวพาไปบ้านหลังใหม่ <laughs> พาไปบ้านเราเองเดี๋ยวเราจะไปบดเนื้อพาไปทีละตัวนะเฮ้ยเราจับมาอยู่ทีเดียวให้หมดเลยก็ได้มั้ง มาเข้าบ้านให้หมดเลย เข้าบ้านให้หมดพามาบ้านหลังใหม่ให้หมดเลยเนี่ยอะ เอามาอยู่บ้านทุกตัวเลยปึ๊บ ก็ตัวนี้เอ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก อย่าออกอย่าออกเอ้ยวิ่งออกไม่หยุดเลย เฮ้ย จะไปไหน อย่าออก ไม่ไหวแล้วนะจะออกใช่ไหมจะออกใช่ไหม จะออกกันใช่ไหม <laughs> จะไปไหนจะไปไหนเอ้ยกูไก่บิน <laughs> ไก่บินขึ้นฟ้านี่ไปไหนไปไหนคนนั้นได้ยินไหมนะ <laughs> ไก่ฝั่งนู้นได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ว่าเราจับเชือด ให้เวลาวิ่งหนีจะไปไหนให้เวลาวิ่งหนี ไปไหนเล่าโอเคเรียบร้อย <laughs> กลายเป็นเนื้อไก่ให้หมดไอ้ไก่พวกนี้เนี่ยแต่ว่าเราเชือดแค่นี้ไม่น่าพอนะ FPS น่าจะตกอยู่ดีเดี๋ยวเราไปเชือดเพิ่มดีกว่า <laughs> แค่นี้มันน้อยไปเราต้องการเพิ่มอีกสักชุดหนึ่งแก้ปัญหาไก่ล้นเล้าด้วยการจับเชือดเดี๋ยวกี่ตัวแล้วเนี่ยตัวเมีย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว 11 ตัวมาเนี่ยเหมือนจะเหลือเยอะอยู่นะถ้าเหลือเยอะอย่างนี้ก็ไปด้วยเลยแล้วกัน <laughs> เหลือเยอะอย่างนี้ก็ไปกันให้หมดเลยเหลือไว้ให้4ตัวแล้วกันที่เหลือไปกับเราครับ <laughs> ไก่มันเยอะเกินไปแล้ว FPS ตกนะเราก็เลยต้องจัดการสักหน่อยแหละ <laughs> จัดการสักหน่อยนะพาเข้าบ้านใหม่พาเข้าบ้านใหม่ทีละตัวเลยเนี่ย มาอยู่ในนี้ก่อนละกัน <laughs> เอาไปอยู่กันในห้องก่อนนะอันนี้ไปอยู่ในห้องไปก่อน นี่ไก่พวกนี้มันก็น่าจะเห็นแล้วนะ <laughs> มันน่าจะเห็นว่าเพื่อนชุดแรกที่มานี่คือกลายเป็นน่องไก่เรียบร้อย มาออกมาเร็วออกมา <laughs> ทีนี้ออกกันมาเร็ว ออกกันมาทีละตัว <laughs> หลอกไก่มาเชือดหลอกไก่มาเชือด นี่ยิงเรียบร้อยวิ่งกันเร็ววิ่งกันเร็ว <laughs> วิ่งกันแล้ววิ่งกันแล้วจะหนีไปไหนไม่มีที่ให้หนีหรอกนะ เดี๋ยวพาไปเป็นนักเก็ต เห็นชอบจิกเห็นชอบจิกงั้นตายไปเลย ไปไหนโอ้ยยิงไม่โดนยิงซ้ำศพอีก <laughs> ใส่ลูกก่อนใส่ลูกก่อนให้เวลาวิ่งหนีวิธีแก้ปัญหาไก่ล้นเล้าจะไปไหนจะไปไหน ให้วิ่งหนีให้โอกาสวิ่งหนีครับไปไหนแล้วโอเคเรียบร้อย <laughs> โคตรโหดร้ายเลยนะเราเนี่ย <laughs> โหดร้ายมากโอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ได้เนื้อไก่จำนวนมากแล้วตอนนี้โอเคเรียบร้อยกลายเป็นเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาบดเลยแล้วกันนะ ถ้าเราต้มได้ไหมต้มไก่ขายได้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> อ๋อต้มไม่ได้นะต้มไก่ขายไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราจับบดนี่แหละนะจับบดเป็นไส้กรอกให้หมดเลย นี่โอเคเรียบร้อยได้มาหลายชิ้นเลยนะเนี่ย12ชิ้น แล้วก็มาตากตรงนี้ให้หมด มันตากได้กี่อันเนี่ยอ๋อตากได้9อันเลยนะ แล้วก็ไอ้ meatball นี่ตากได้ไหม <laughs> meatball ตากได้ด้วยหรือเปล่าอ๋อตากได้เหมือนกันนะตอนแรกก็คิดว่าตากได้แค่ไส้กรอกนะเนี่ย อ่ะถ้าตากได้ก็ตากให้หมดเลยแล้วกันแต่รู้สึกว่าที่จะไม่พอเพราะเราเชือดมาทั้งหมด12ตัวนะ อันนี้ใส่ไส้กรอกเข้าไป อ่ะนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็เหลือ2ชิ้นเดี๋ยวรอตาก น่าจะต้องใช้เวลาวันหนึ่งนะถึงจะตากเสร็จเนี่ยต้องรอไปก่อนแล้วก็อันนี้เก็บไว้รอตากโอเคเรียบร้อยจับเชือดไก่ <laughs> แก้ปัญหาไก่ล้นเล้าเรียบร้อยแล้วทำไมนี่มันมืดจังเลยเนี่ยนี่มันแค่บ่าย 3เองไม่ใช่หรอทำไมมืดจัง ปัญหาไก่ล้นเล้าตอนนี้แก้เรียบร้อยแล้วน่าจะไม่ค่อยแหลกแล้วนะหรือว่ายังแหลกอยู่ <laughs> น่าจะหายแหลกขึ้นเยอะแล้วนะก็นี่ลูกเจี๊ยบจะออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็พาไปเป็นนักเก็ตหรอกนะเดี๋ยวเรามาเช็คไข่ทีละฟองกันเลยแล้วกัน ไข่พวกนี้มีเชื้อกันหรือเปล่าไข่เราก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ยเมื่อไรจะรับซื้อเนี่ย <laughs> เมื่อไรเบสเบอร์เกอร์จะรับซื้อเนี่ยไข่เราเยอะมากเลยนะมันมีที่แยกไข่ไก่ให้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้ามันมีที่แยกให้จะดีมากเลยนะไม่ต้องมาหยิบเองทีละฟองเนี่ย อันนี้มีเชื้อหรือเปล่าครับอันนี้ไม่มีโอเค จับใส่ให้หมดอันไหนไม่มีเชื้อถ้ามีที่แยกให้จะดีมากแบบแยกอันที่มีเชื้อกับไม่มีเชื้อให้อะเราจะได้สบายๆหน่อยนะ นี่เราเก็บไข่สบายแล้วเนี่ยถึงมีเชื้อมันก็ไม่ไล่จิกเรานะเพราะว่าแม่ไก่มันไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แม่มันไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยอันนี้มีเชื้อหนึ่งอัน มีเชื้อหนึ่งฟองนะฟองนี้หรือเปล่าอ่ะ ไอ้ฟองนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจวางไว้ก่อนอ่ะ ก็มาดูซิใช่ไหม เอาไม่ใช่ตรงข้ามกันอันนี้ นี่ที่มีเชื้อเอ้ยอันไหนเนี่ยที่มีเชื้อเนี่ย <laughs> วางจนสับสนไปหมดแล้วเนี่ย โอเคถูกแล้วนะอันนี้ไม่มีเชื้อเก็บไป
5 minutes later.
ไข่นี้มีเกือบ40แล้วมั้งเนี่ย <laughs> อุ้ยไก่จะจิกเรา แล้วก็ฟองนี้มีเชื้ออีกอันหนึ่งเก็บไว้นี่โอเคเรียบร้อยเอ้ย อย่าจิกตีเฮ้ยวางไปข้างนอกก่อนเก็บขี้ก่อน อันนี้โอเคเรียบร้อยเอ้ยมาแล้ว อย่า <laughs> จับบีบคอเลยปิดประตูนี่ปิดประตูไปเลยเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ต้องการไข่หรือเปล่าเพื่อรับซื้อไข่นะตอนนี้ไข่เราเยอะมากเลยแล้วก็เดี๋ยวไปซื้ออาหารไก่ด้วยตอนนี้อาหารไก่หมดแล้ว วันนี้รับ chicken sausage คูณ2ด้วยอะวันนี้คูณ2เลยนะแต่มันยังตากไม่เสร็จเลยอะหรือว่าตากเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปดูว่ามันตากเสร็จหรือยังนะจะได้เอามาขายคูณ2เลยนะราคาน่าจะแพงมากแต่ตอนนี้ขอไปซื้ออาหารไก่ก่อนเดี๋ยวไก่เราหิวตายเดี๋ยวเราซื้อไปสัก5ถุงแล้วกันนะ5ถุง6ถุงไหม6ถุงไปเลยก็ได้มั้งตอนนี้มีตังค์เยอะนี่โอเคเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าที่พอหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูเหมือนจะไม่พอ <laughs> แค่3ถุงก็ดูจะไม่พอแล้วนะตอนนี้มันจะมีถุงส่วนเกินอยู่ถุงหนึ่งเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเอาแล้วกันนะ <laughs> ฝากไว้ก่อนนะเจ๊เดี๋ยวค่อยมาเอาเราขอกลับไปเอาไส้กรอกก่อนเพราะว่าจะเอามาขายวันนี้นะเราจะเอาไปขายเราจะรวยครับวันนี้คูณ2หวังว่ามันจะไม่ปิดร้านก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งปิดร้านนะเบสเบอร์เกอร์เนี่ยแล้วก็อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนี่ไปเบสเบอร์เกอร์กันอย่าเพิ่งปิดร้านล่ะรอก่อนกำลังเอาไส้กรอกไปส่งวันนี้คูณ2ไม่ได้ <laughs> เราไม่ยอมครับถึงแม้จะดึกแค่ไหนเราก็จะมา ร้านปิดยังเนี่ยอย่าเพิ่งปิดนะครับรอก่อนอย่าเพิ่งปิดร้านนะครับเอ้าเปิดไม่ได้เอ้ยหรือว่าปิดร้านไปแล้ว ไม่ปิดร้านไปแล้วเหรอแล้วเปิดประตูไม่ได้อะ โอ้ร้านปิดไปแล้ว อดเลยโอ้โหไส้กรอกคูณ2ของเรากะจะรวยก็อดรวยเลยเนี่ย <laughs> ร้านปิดไปแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนละกัน โอเคตื่นเช้ามาเรียบร้อยเปิดไฟไว้หน่อยดีกว่านะบ้านเราเนี่ย <laughs> มืดเกินไปหน่อยนะไปดูหน่อยซิว่าวันนี้คูณ2หรือเปล่าถ้าวันนี้คูณเยอะเราก็จะขายเหมือนกันนะวันนี้ต้องการไหม วันนี้เหมือนจะไม่ต้องการแล้วนะโอเควันนี้ไม่ต้องการแล้ว <laughs> โอเคถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าตอนนี้เรากลับมามีตังค์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ part หน้าน่าจะสร้างอะไรได้มากขึ้นแล้วโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย